สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการสมัคร Barter Smart นะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเราใช้มือถือที่เป็น Apple เราเรียกว่า iOS นะคะ ให้เราเข้าไปที่ App Store ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ส่วนว่าถ้าเราใช้นะคะ Samsung Huawei นะคะ ที่เราเรียกว่า Android นะคะ ให้เราเข้าคำว่า Play Store เห็นไหมคะ นี่คือ Play Store กดเข้าไป แล้วพิมพ์คำว่า Barter Smart นะคะ ก็คือ B A R เดี๋ยวพิมพ์อันนี้ให้ดูนะคะ ก็คือ B A R T E R Barter S M A R T นะคะ Barter Smart เป็นแบบนี้เราจะเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นรูปสีส้มนะคะ โลโก้ Barter Smart ค่ะ เรากดเข้าไปนะคะ แล้วให้เรากดคำว่าติดตั้งนะคะ หลังจากติดตั้งเสร็จเราก็กดคำว่า Open นะคะ แล้วก็กดคำว่า Open เปิดนะคะ พอเราเปิดแล้วนะคะ จริงๆก็คือจะเข้ามาตรงนี้ค่ะนะคะ ก็คืออยู่หน้านี้นะจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรานะคะ กดเข้าไปจะเห็นนะคะว่าติดต่อบริษัทนี่คือแอป Barter Smart นะคะ เราอยากดูคลิปวิดีโออะไรต่างๆแผนการตลาดของบริษัท เราก็กดเข้าไปนะคะ สมัครสมาชิกแล้วก็ติดต่อบริษัทนะคะ กดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปแล้วจะให้เราเพิ่มเพื่อนนะคะ Line กับบริษัทนะคะ อันนี้เราก็คือกดเป็นเพื่อน Line กับบริษัท Barter Smart นะคะ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็บริษัทจะมีกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับสู่ Barter Smart ศูนย์การแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์เห็นไหมคะ หลังจากนั้นวิธีการสมัครก็ง่ายมากค่ะ ในนี้จะมีแบบฟอร์มให้นะคะ เห็นไหมคะ ว่าสมัครสมาชิกชื่อนามสกุลเบอร์โทร ID Line ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ชื่อร้านค้าชื่อสินค้านะคะ แล้วก็มีรูปภาพสินค้า 5 รูปภาพค่ะ แล้วก็มีชื่อผู้แนะนำแล้วก็เนี่ยค่ะชื่อผู้แนะนำและเบอร์โทรให้เรากรอกตามนี้นะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีบริษัทแล้วค่าสมัครสมาชิกนะคะ วิธีการก็ง่ายมากค่ะ ให้เรานะคะก็คือ Copy นะคะแบบฟอร์มอันนี้แล้วก็วางนะคะ การทำงานทุกอย่างเหมือนไลน์เลยค่ะ วางเสร็จนะคะ เราก็พิมพ์เนี่ยค่ะ ด้านหลังของอันนี้เราอย่างข้อที่1ค่ะชื่อนามสกุลก็คือพิมพ์ไปเลยว่าชื่อนามสกุลอะไรนะคะ เบอร์โทรมือถือนะคะ ID Line เป็นอะไรนะคะ หลังจากนั้นเรากดตรงนี้เซ็นส่งไปนะคะ พอเราส่งไปแล้วนะ ก็เนี้ยอันนี้จะส่งไปที่บริษัทแล้วนะคะ อันนี้คือถือว่าเราพิมพ์เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมคะ สมมุตินะคะ เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันชื่อร้านค้าชื่อสินค้านะคะ ก็กด Copy นะคะ พิมพ์ นะคะ สมมุติว่าเราพิมพ์เสร็จcopy แล้วก็วาง สมมุติเราพิมพ์เสร็จละด้านหลังนี้ แล้วเรากด send ส่งไปนะคะ ให้เราส่งรูปภาพหลังจากที่เรา send เสร็จส่งไปแล้วอันนี้คือข้อมูล สมมุติเราพิมพ์ด้านหลังหมดแล้วนะคะ แล้วให้เราส่งรูปภาพสินค้าที่เรานำมาขออนุมัติจากบริษัทเนี่ย5รูปภาพด้วยกันนะคะ แล้วส่งสลิปโอนเงินค่าสมัครว่าเราโอนเข้าไปแล้วนะ นะคะ ก็คือโอนเข้าบัญชีนี้ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ส่งสลิปเข้าไปนะคะ แล้วก็ส่งบัตรประชาชนสำคัญก็คือบัตรประชาชนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุมัติโทรไปสัมภาษณ์นะคะ ถ้าได้รับการอนุมัติรหัส นะคะ แล้วก็ password นะคะ รหัสสมาชิกและรหัสผ่านจะส่งผ่านเข้ามาในนี้นะคะ ให้เราถือว่าเราได้รับการอนุมัติสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสมาชิก Barter Smart ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ